You are on the red team.
เตรียมตัวให้พร้อม ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก 5 วินาที สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เมื่อมีค้อนก็จะมีหนทาง
พี่ออกรองเท้าอะไรเดีย เกาะหรือต้านซีซีเดีย
เกาะ
เกาะพี่
ตัวพี่ซีซีไม่ค่อยมีผลหรอก
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ข้าคือผู้เชี่ยวชาญด้านการหลอมอาวุธ
บนจะบน อุ้ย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 
อาวุธแต่ละชนิดมีข้อดีและข้อเสียต่างกัน
เล่นเอลสูนะ ฝั่งนู้นอ่ะ สูที่ร้านนกไม่ได้อะไม่ควรเล่นเอลสู
โอ้สุกมือใหม่ พอจบแล้วนะพอจบแล้ว
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อ่า
บอกเปิดไข่
ตอกตะปูยับลงไป
เรียบร้อย
First blood.
มาคอส โอ้
ฉี่ขึ้นฉี่ขึ้นฉี่ขึ้นอย่าเดินมาฉี่ขึ้นเรียบร้อย
วิ่ง วิ่ง วิ่ง
An
โอ
โอ
ally has been defeated.
้ แล้วไปทางไหน
หยุดเดินแล้ววาร์ปใส่พุ่มไง
เมื่อมีค้อนก็จะมีหนทาง
ขวาฉีซ้ายก็เอลสุ
ไปอีกแล้วสัตว์ โอ้พี่ไม่สี่ด้วยอะน้อง สี่ละสี่ละสี่ละ
แค่ท่าธรรมดาก็เพียงพอแล้ว
นะคอสอยู่ความฟ้าอยู่ อ่า
An enemy has been
สวย
อาวุธแต่ละชนิด
defeated. An ally has been
ข้อดีข้อเสียต่าง
เฮ้อ
defeated.
ป้อมเลนมังกรของเรา
กัน ระวังพุ่มไม้ด้วย
ถูกโจมตี
กำลังไป
ตันอนาคต อุ้ย
แทงก็อยู่อ่ะ
You have defeated an enemy.
อ่าอ่า อ่าอ่าไอ้กีตีไอ้กล้วย
ร้อยกี่ปีไป
An enemy has been defeated.
ข้าคือผู้เชี่ยวชาญด้านการหลอมอาวุธ
อีดอกเอ้ย เอลซูเอลซูเอลซูยิง
โอ้หนีเลย โอ้
เสร็จข้าละ ตอกตะปูย้ำลงไป
ตรงโน้นโดนได้ละ
อืม ดีอะ
โอ้ลมไม่กันลมไม่กัน
ระวังพุ่มไม้ด้วย
โอ้เราไม่กันอะไรวิ่งขึ้นมาอยู่
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ปล่อยเอาสปิเตอร์
ศิลปะการต่อสู้ไม่จำเป็น แค่ท่าธรรมดาก็เพียงพอแล้ว
โอ้มันทำอะไรของมันวะเนี่ย ล้าง
มันเมาเมาว่ะโลมันอะ
เข้าสู่โหมดคลั่ง
An enemy has been defeated.
เฮ้ยได้คิวด้วย อีกตัวนึงกันโอ
An enemy has been defeated.
้
ฉี่ขึ้นฉี่ขึ้นฉี่ขึ้น เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
โอ้ฉีมาอีกแล้ว
super creep กำลังถูกส่งออกไป
ฉี่หายแต่ยังอยู่แถวบนน่ะ
skill ultimate
มายังมายังมายัง
ยังไม่พร้อม
ก็จะมีหนทาง ข้าคือผู้เชี่ยวชาญด้านการหลอมอาวุธ ไล่
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี ระวังพุ่มไม้ด้วย
ฟิก อย่าเลยครับอย่าเลยครับไม่มีอันติไม่มีอันติ ฉี่ฟิกกันนะ
อายุหมด
ฮุกบนน่าจะโดนได้ว่ะ
ยาก
ตัดสินยาก
อาวุธแต่ละชนิด
ป้อมเลน Dark ของเราถูก
แล้วก็ทิ้งตรงนนเลย
ข้อเสียต่างกัน
โจมตี
ตอกตะปูย้ำลงไป ได้เวลาทุบ
An ally has been defeated.
ทำอะไรทำอะไร
เหี้ยแล้ว
โลมัน
ร่างแตกว่ะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โลมันเมาเมาอ่ะ
Your tower has been destroyed.
040อ่ะ
เฮ้ย
อุ้ย
เต็มปากจะเอาตัวพี่ไปดัน
Ultimate.
โอ้น้องเติ้ลเพิ่งจะมา
ศิลปะการต่อสู้ไม่จำเป็น แค่ท่าธรรมดาก็เพียงพอแล้ว
มาช่วยแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย
ลอย
โอ้ยหลบหลบหลบได้หมด
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โดนยูเอซาแล้วนนท์เลย
ลงนะคอสลงนะคอสลงนะคอส
โอ้ยหลบได้หมดโอ้ยโอ้ย กูหลบ เหี้ยเอวกูดีจัด
ข้าคือผู้เชี่ยวชาญด้านการหลอมอาวุธ
คลิปล่างชนนะครับน้องฝากตีหน่อยได้ปะ
ไม่อะมันเอาเมาทั้งทีมเลย
ขอบคุณครับ
เหี้ย แม่งมีแต่ตัว skill shot ไอ้สัส
เพิ่งไปดันแพทเซิร์ฟจีนมา
กูหลบเลย
โอ้น้องเติ้ลไม่ชวนพี่เล่น เติ้ลทิ้ง
Your team has destroyed a tower.
ฮอก
จัดเลยละกัน เฮ้ยฟิกทำไมฟิกทำไม โอ้จุกจุกจุกล้าละกันอลิสขอละกัน
อุ้ยเหี้ยแข็งไอ้สัตว์แม่เย็ด
อลิสขอ
Has destroyed a
หมุน
double kill.
อ่าฮ่า
โอ้ โอชิมามั่ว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 
อันตีแล้วอันตีแล้วอันตีแล้วอันตีไม่โดนด้วย
อุ้ย
นี่ไงนี่ไง
เอา
อุ้ยโอ้ห้าตัว
นี่ไงไม่มีตีแล้วเล่นเลย
มาเติมหมดเลย
Double kill.
มันมาเติมหมดเลยโอ้
โอ้ตามไปด้วย
โอ้
อ่า
Kill.
ไปหมดเลย โอ้ว่าแล้วทำไมพี่ตายเร็ว
ทำไมอ่ะ
ไอ้อามาก่อน
Enemy has been defeated.
อ้าวไม่ใช่เหรอแล้วเอาอะไรอ่ะ
โอ้
โอ้ผิดอีกแล้ว
เลนกลางของเราถูกโจมตี
พี่
ความโกลาหล
พี่ออกของการกายภาพเด
Been destroyed.
เมดพี่ไม่ค่อยได้เจออยู่แล้วล่ะ
Enemy onslaught.
ยูเอเป็นเบิร์ดพี่ไม่ตายหรอก
โอ้
Your tower has been destroyed.
เฮียมารีเลือด <laughs>
เกาะไฟครึ่งชิ้นเกาะสะท้อนอะไรก็ได้
อาวุธแต่ละชนิดมี ข้อดีและข้อเสียต่างกัน
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ไปไหนดีมันพี่ไปบนแล้วกัน คนเดียวนั่นแหละฟุก เรียบร้อย
ผิวผิวผิว
โจมตี
ตอกตะปูย้ำลงไป
เอลสุ ศัตรูกำลังโจมตี Dark Slayer
มันตีดังอยู่มันตีดังอยู่มาไหม12,000 11,000
Dark Slayer has been defeated.
มันไม่มีแล้ว
เมื่อมีค้อน
โดนตันรัวๆไป
ก็จะมีหนทาง
อุ้ยเหี้ยผักห้าตัว
ล้างช้าล้างช้า
ฉี
Enemy ultimate.
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เอาฟิกเข้ามาวะนะ
An enemy has been defeated. Enemy
อุ้ยอุ้ย
ข้าคือผู้เชี่ยวชาญด้านการหลอมอาวุธ
bloodbath. Enemy
โอ้
อ่า
double kill.
หมดเลยเหรอ
โจมตี
ช่วยด้วย
ยูเอ
Enemy triple kill.
อ่า
ไงดีกู
ออฟไม่เติมงง
โอ้
จริง
ปิดไปแล้ว ปิดไปแล้ว
อาวุธแต่ละชนิดมีข้อดีและข้อ เสียต่างกัน
Your tower has been destroyed.
มาตรงนี้อีกแล้ว
แล้วก็จะชนะไอ้เหี้ย ชนะแบบไม่ชนะได้ไอ้เหี้ยแต่ก็ชนะ
ไอ้บอม มีล้างมีล้างมีล้าง
นาคอสอยู่ซ้ายนาคอสอยู่ซ้าย
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ล้าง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 
โอ้ผักให้อีกแล้ว
โอ้โหหายเลย
Enemy onslaught.
โอ้โห
โอ้
ทำไมกูไม่โดนล้างวะ
Kill.
หายหมด
Enemy triple kill.
อย่า
อ่า โอ้ละครเงินหมื่น
ข้าคือผู้เชี่ยวชาญด้านการหลอมอาวุธ
ฟาร์มจากไหนนะ เงินมังกรที่นาคอนไว้นี่หว่า
คน ข้ามคนไง
Your tower has been destroyed.
เงินมังกรเงินมังกร นาคอนมันได้คนเดียวหมดละ อ่า
Your tower has been destroyed.
อยากรู้ไหมมันเอาเงินมาจากไหนนะดูตังเมดมันดิ
ในของ ถูกโจมตี
หนทาง
Your tower has been destroyed.
แท็กกลางรัว
ในของเราถูกโจมตี
ชัดดาว
Your tower has been destroyed.
ๆโอ้ไม่ถึงอ่ะ
ลิงคอ สวย
Shut down.
ไหลแล้ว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 
An enemy has been defeated.
สวย แล้วก็เกมพลิก
ดาร์กได้นะ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เดี๋ยวด้านบนเดี๋ยวด้านบนเดี๋ยวด้านบนเปลวดักไหม
ศิลปะการต่อสู้ไม่จำเป็น
ไม่พี่อ่ะพี่อะต้องมาพี่อ่ะต้องมา
เอาทำไมอ่ะ
แค่ท่าธรรมดาก็เพียงพอแล้ว
เดี๋ยวคุณก็โดนลอยอีก
Dark Slayer
ไม่ต้องละ
ต่อสู้
skill ultimate พร้อมแล้ว เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
มาคอเข้าซ้าย
นะ
Your team has destroyed a tower.
เดี๋ยวกันคลิปให้
เดี๋ยวสูหมดถอยนะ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 โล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 
โอ้คลิปตายละ
ถอย
โลโล
มาคออยู่แอลซ้าย
มาคอนมาเอาซ้าย
อาวุธแต่ละชนิดมีข้อดีและข้อเสียต่างกัน
บัฟฟ้าเรายังไม่เกิด
สอง
ตอกตะปูย้ำลงไป
เรียบร้อย
อ่าเรียบร้อย
โอ้ยเผลอกดล้าง เปิดกดล้างว่ะ ได้ไหม อ่ะโอ้ช่วย
เฮ้ยได้เว้ย
Your team has
สวยสวยสวย
พี่ตองมีอันติบอ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
พี่อันติก็
ตันโดนตันโดนตันโดน
โอ้โอ้ คนไปเดียวไอ้สัส
โอ้พีค
โอ้
โอ
โอ้
โอ้คนไทยไฟเดียว
้
โอ้
โอ้
อะไรเนี่ย
โอ้โห เป็นงี้อีกแล้วโอ้ สูตรเดิมสูตรเดิม
ไอ้เหี้ย
โอ้ปาฏิหาริย์
แบบนี้ตลอดไอ้สัตว์แบบนี้ตลอด
เกมทรงๆเหมือนจะแพ้แล้วก็ชนะไปเดียว
ก็ไม่รู้เนี่ยอยู่ดีนะเคาะเข้ามาซ้ายเฉยเลยเนี่ย
เอออยู่ๆนะคอก็เข้ามาเช็คปุ่ม ทั้งที่มันเล่นแบบโคตร safe อะทั้งเกมอะนะคอร์อะ
เออ
อยู่ๆก็เข้ามา โอ้ไม่ได้เอ็ม
โครทา